ดูเรื่องนี้กันหน่อยที่ระยองค่ะผู้ชายคลั่งคนนี้ก่อเหตุสลดจริงๆนะคะแม้แต่คนใกล้ชิดเนี่ยก็ยังเจอเรื่องนี้นะคะคลั่งยาแล้วก็จับเด็กอะค่ะโยนลงบ่อน้ำเด็กเสียชีวิตนะคะ หลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยตัวเองยังไม่รู้ค่ะยังสบายใจนะคะลงเล่นน้ำกระโดดบ่ออย่างสบายใจเลยค่ะ
อย่าไปส่งเมื่อวานพ่อแล้วปล่อยไว้ ลูกกลับมาหาพ่อเลยลูก ครับ หนูอย่าทิ้งพ่อไว้แบบนี้ดิ
คือเรื่องนี้สะเทือนใจมากจริงๆนะคุณกายเพราะว่าน้องที่เสียชีวิตเนี่ยคือน้องพอสเตอร์อายุขวบเศษเท่านั้นเอง
ครับ
ขาดอีก 3 เดือนเนี่ยจะ2 ขวบแล้วอ่ะ
ครับ
อายุ1 ขวบ 9 เดือนก็ยังเด็กมาก
ครับ
นะคะคือน้องพอสเตอร์เนี่ยถูกนายณัฐพงศ์นะคะซึ่งเพิ่งรู้จักกับบ้านนี้3 วันมาโยนเขาลงบ่อเสียชีวิตคือบ่อตรงนี้คือบ่อสำหรับเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งนะคะที่อันนี้คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองเมื่อเช้านี้นะคะพ่อผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะพ่อของผู้เสียชีวิตคือนายทองเนี่ยบอกว่าเขาเลิกกับภรรยาแล้วก็ไปรับน้องพอตเตอร์มาเลี้ยงประมาณ2 อาทิตย์คือเขากับภรรยาเนี่ยก็คือจะผัดกันเลี้ยง
อืม
นะคะก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาเข้าห้องน้ำประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ
แล้วได้ยินเสียงลูกชายอ่ะร้องไห้มาหาเขาแต่เขาไม่ได้เปิดประตูให้สักพักหนึ่งเสียงก็เงียบไปแล้วได้ยินเสียงดังตุ้ม
อืม
ก็คิดว่านายนัทเนี่ยเหวี่ยงแห
ครับ
นะคะเพราะว่าเมื่อคืนก็กินเหล้าด้วยกันกับนายนัทนายนัทยังถามว่าในบ่อนี้มีปลาไหมสักพักหนึ่งเนี่ยได้ยินเสียงเตะประตูก็เลยรีบออกจากห้องน้ำหาลูกหาไม่เจอไปถามนายนัทนายนัทบอกโยนลงบ่อไปแล้ว ก็ยังคิดว่าล้อเล่น
อืม
ว่าใครจะไปคิดว่าจะมีคนทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะยังคิดว่าล้อเล่นพอลงไปดูเห็นลูกชายค่ะคุณผู้ชมเห็นลูกชายเนี่ยนอนหงายท้องอยู่ในน้ำซึ่งบ่อน้ำนี้มันลึกประมาณเข่า
ครับ
นะคะเขาก็พยายามอุ้มลูกวิ่งไปขอความช่วยเหลือไปแจ้งกู้ภัยให้ช่วยปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนะคะแต่ว่ามันไม่ทันนะคะ
นู่นนู่นใครอะ
เสียงตู้มผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรเพราะว่ามันเคยเมื่อคืนมันถามผมว่าในบ่อมีปลาเปล่า ผมคิดว่ามันจะไปหาปลา
แล้วเราเข้าห้องน้ำ
ทีนี้มันไปทำอะไรตู้เย็นไม่รู้ผมก็บอกเอ้าเดี๋ยวตู้เย็นจะพัง มันไม่ใช่ของผมแล้วแป๊บเดียวก็เดินไปเตะประตูห้องน้ำผมก็เลยรีบลุกใส่กางเกงมันเลยครับ
เออมันว่าไงตอบว่าไง
ผมก็ถามน้องพอสอ่ะมันก็บอกว่ากูจับโยนลงน้ำไปแล้วผมก็บอกตลก ผมก็รีบวิ่งออกไปดู แต่ทีนี้ผมก็คิดว่ามันแกล้ง เพราะว่าเมื่อวานมันแกล้งลูกผมเอาเชือกมัดช่วงเอวไว้ไงไม่ให้วิ่งตามตูด
คุณผู้ชมคะคือคุณทองเองเนี่ยที่เขาเมื่อกี้เขาร้องไห้มากๆเลยเพราะว่ามันเหมือนกับตอนที่เขาเข้าห้องน้ำอยู่แล้วเด็กมาร้องไห้ตรงประตูมาเรียกพ่อพ่อคือถ้าอย่างนั้นก็คือมาขอความช่วยเหลือถูกไหม
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ได้ออกไปไงคิดว่าไม่ได้มีอะไรแต่พอออกไปปุ๊บเนี่ย เด็กไปอยู่ในบ่อแล้วนะคะในนัทเนี่ยนะคะพอก่อเหตุเสร็จเนี่ยเอาสแลนเขียวมาพรางตัวนอนนิ่งอยู่ที่พื้น
ครับ
นะคะแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยก็ตีอกชกลมนี่ซ่อนอยู่เนี่ยนี่หลังเกิดเหตุนะคะ
นู่น อืม
ก็เนี่ยนอนคลุมเอาสแลนคลุมอยู่สักพักหนึ่งเนี่ยก็เป็นแบบนี้ค่ะ
หือ
นะคะแล้วก็ลุกเดินไป
หือ
ชนกองใบพัดตีน้ำจนล้มลงเนี่ยนี่ลุกเดินละคืออันนี้คือคุ้มคลั่งหรืออะไรดิฉันก็ไม่แน่ใจนะเนี่ยอยู่ใต้สแลนแล้วก็เนี่ยเดินไปเดินมาแล้วก็ไปชนของล้มลงนะแต่ก็ยังดิ้นอยู่กับพื้นแบบนั้นแล้วก็ลงไปกระโดดน้ำเนี่ยแล้วก็อยู่ในบ่อแบบสบายใจแบบนี้คุณผู้ชมนี่คือหลังจากจับเด็กโยนน้ำเสียชีวิตนะคะ
ครับ ครับ
จนสุดท้ายชาวบ้านเนี่ยกับเจ้าหน้าที่เขาพยายามที่จะขึ้นจากบ่อก็ไม่สำเร็จนะฝนก็เริ่มตกแล้วด้วย นะคะจนสุดท้ายเนี่ยมีคนลงไปในน้ำแล้วเอาไม้เนี่ยนะไปกดดันเนี่ยต้องลงไปเอาไม้ไปบอกขึ้นขึ้น โอ้โหกว่าจะจับตัวได้นะคะทั้งคนก่อเหตุเนี่ยก็โวยวายอาละวาดไม่หยุดเลยค่ะเนี่ยต้องเอามือเอาเชือกมัดมือนะคะแล้วก็หามขึ้นมามัดมือมัดเท้าเอาขึ้นแบบนี้ถึงจะเอาขึ้นได้ ไม่รู้ตัวหรือเปล่าว่าทำอะไรลงไปนะคะ
ครับ
ไอ้คุณผู้ชมดูบรรยากาศหน่อยนี่คือความเหนื่อยยากโอ้โหค่ะ โหสงสารคุณทองมากเลยอ่ะพ่อของน้องพอตเตอร์เพราะว่าคือผู้ก่อเหตุเนี่ยมาอยู่กับเขาได้แค่3
ครับ
วันเองอ่ะ
ครับ
ก็อาจจะไม่รู้ว่าลึกๆแล้วเนี่ยคือเป็นอะไรใช่ไหมแล้วอยู่ๆเนี่ยคือเด็กก็อยู่กับเขาถูกไหมคะ
อืม
อาจจะเล่นกันอยู่หรืออะไรอยู่แล้วสุดท้ายเนี่ยจับลูกโยนลงน้ำลูกเสียชีวิตเนี่ยค่ะตำรวจคุมตัวในนัทเนี่ยไปโรงพักดำเนินคดีนะคะผู้สื่อข่าวเนี่ยพยายามถามแต่ก็ตอบผู้สื่อข่าวบอกจำไม่ได้จำไม่ได้แล้วก็ไม่พูดอะไรอีกเลยนะคะ ขณะที่แม่ ของน้องพอตเตอร์นะคะซึ่งป่วยแล้วก็ต้องอยู่โรงพยาบาลในตอนนี้ค่ะนะคะก็ได้รับข่าวว่าลูกเสียชีวิตบอกตกใจมากรีบขอหมอจากโรงพยาบาลเพื่อที่จะมาดูหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้ายแต่พอมาถึงแล้วสุดท้ายก็ไม่กล้าดูอะค่ะ
อืม
แม่ทำใจไม่ได้แล้วก็ยืนยันบอกไม่สามารถให้อภัย
ครับ
แล้วน้องเคยก็เลยบอกว่าแล้วมึงกินได้ไหมล่ะ
คนทำได้จริงๆค่ะ
หนูก็คิดแค่ว่าจับกดน้ำแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรไง อันนี้หนูก็เลยถามเขาก็บอกว่า ตายหนูถามตายเลยใช่ไหมเขาก็บอกว่าตายไม่อยากคุยแล้วคุยก็คุยไม่รู้เรื่อง เห็นเขาว่าคุยไม่รู้เรื่องอะหลุดไปแล้วอะถามว่าอภัยได้ไหมมันก็อภัยไม่ได้อยู่แล้วแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ไงล่ะใช่ไหมมันอยู่ในใจ ใช่ ใช่
โอ้คุณผู้ชมเรื่องนี้อันตรายมากจริงๆนะคุณกายเพราะไม่รู้จริงว่าใครเป็นใครนะนี่เราอยู่กันมา3วัน
ครับ อืม
กลายเป็นคนอย่างนี้คือไม่ปกติแล้วใช่ไหมคะดูจากท่าทางแล้วก็การก่อเหตุแบบนี้
ครับ ครับ
นะคะ
นะครับ